เคยเห็นไหมว่ามีใครที่คนเดียวที่เก่งจริงๆนั้นทำได้จริงอ่ะมีไหม ไม่มีหรอกมันต้องเป็นทีมไอ้คำว่าทีมคือไม่ใช่ทีมไม่ต้องเก่งทุกคนไม่ใช่ ผมเนี่ยไม่เก่งเศรษฐกิจแต่ผมประคับประคองประเทศมาแปดปีเนี่ย แล้วผมมีใคร เป็นมันเป็นทีมงานที่ทำด้วยกัน ไม่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องทำกระทรวงการคลังก็ต้องทำข้าราชการก็ต้องทำ ถ้าพูดถึง ทีมเศรษฐกิจถ้าเอานักธุรกิจมานักธุรกิจเขาก็อีกแบบนะเขาบริหารบริษัทของเขาเนี่ยอย่าลืมว่า segment ข้างล่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ perfect อยู่แล้ว ทำไงจะกำไรมากขึ้นอะไรมันคือทุกคนมันทำงานแข่งกันอยู่แล้ว เขาก็มีแผนกมีฝ่ายมีอะไรคนไม่กี่ร้อยหรอก อย่างมากก็ลูกลูกลูกจ้างพนักงานก็เป็นพันเนี่ย นี่รัฐบาลนี่ทำเศรษฐกิจให้คนเท่าไหร่เธอ เจ็ดสิบล้านนะเธอบริษัทใหญ่แล้วเนี่ย ไม่ล่มสลายนี่ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
ถ้าผมเป็นประยุทธ์จะไม่รอให้ศาล ตัดสินเนี่ย นะครับ ถอยแล้วถอยแล้วรอกว่าถ้าเมื่อไหร่ศาลตัดสินแล้วคุณประยุทธ์กลับมาทำงานใหม่เนี่ย วันนั้นคุณประยุทธ์จะเป็นวันที่คุณไม่มีความสุขเลยในชีวิตจากวันนั้นเป็นต้นไป เชื่อผมเถอะ นี่นี่พูดฐานะรุ่นพี่นะ และโดนมาก่อนทุกอย่างทุกรูปแบบ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ถ้าผมเป็นผมวันนี้นะ ถ้าไม่กลับมาเนี่ย มันหล่อกว่า มาเดินถนนนี่มีแต่คนทักทายยกมือไหว้ แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับมาอีกทีเนี่ยฟังผมไว้นะ แล้วคุณจะไม่มีความสุขเลยตั้งแต่วันกลับมา